นนนี่นลนี ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น สวยเก่งครบเครื่องสวมบทบาทพนักงานการท่าสุดแฮปปี้ ทายาทคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่แอนซิเรียมอย่างนนนี่นลนีที่หลังจากแยกทางกับสามีเธอ ก็ได้ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย เป็นการถาวรพร้อมอัปเดตชีวิตให้แฟนๆ ได้ติดตามผ่านอินสตาแกรมอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้นนนี่เคยลองชิมลางงานในวงการบันเทิงอยู่พักใหญ่ โดยมีคุณแม่แอนซิเรียมเป็นผู้จัดการส่วนตัวคอยดูแลคิวงานให้ไม่ว่า จะเป็นละครเรื่องชายแพทยารวมถึงซีรีส์ต่างๆ เช่น ปรปักษ์จำนน ราชบุตรเขยที่รัก และเพียงสบตาแต่สุดท้ายแล้วลูกสาวคนสวยก็ตัดสินใจพลิกบทบาทครั้งสำคัญด้วยการเป็นพนักงานออฟฟิศเต็มตัว เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานนนี่ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ด้วยการโพสต์ภาพในชุดยูนิฟอร์มของพนักงานการท่าอากาศยานเชียงใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเริ่มต้นบทบาทใหม่ในฐานะพนักงานประจำอย่างเป็นทางการ และดูเหมือนว่างานนี้จะถูกใจเจ้าตัวสุดๆ เพราะเธอมักจะโพสต์ภาพบรรยากาศการทำงานให้แฟนๆ ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ บ่งบอกถึง ความสุขที่ได้รับจากงานนี้เป็นอย่างมาก นอกจากความสวยแล้วนนนี่ก็พกพาความสามารถมาเต็มเปี่ยม โดยเธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขา International Business จาก University of Westminster และยังคว้าปริญญาโทด้าน เอ็ม เอส ซี Occupational and Business Psychology จาก Kingston University ประเทศอังกฤษมาการันตีความเก่งอีกด้วย แม้จะไม่ได้โลดแล่นในวงการบันเทิงเหมือนคุณแม่ แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางที่นนนี่เลือกเดินในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขและอิ่มเอมกับบทบาทใหม่ของการเป็นพนักงานประจำได้อย่างแท้จริง เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งถอดแบบคุณแม่มาแป๊ะๆเลยทีเดียว